ได้ ขอดวงใจนั้นแวะมาทางด้านนี้
ห้ามกราคมห้าแปดครับ ในองค์พระปฐมเจดีย์ในวัดพระปฐมเจดีย์นี้ก็จะมี
มาร่วมด้วยช่วยกันนะ มาจองเป็นเจ้าภาพ
การ ตั้งเป็นเต็นท์นะครับบอกบุญอย่างอันนี้ก็เขียนว่าวัดพระปฐมเจดีย์
หนึ่งชื่อหนึ่งพันบาท นับแต่นี้ อาตมาก็จะเริ่มนับ
พระพรหมเวที เจ้าวาดวัดพระปฐมเจดีย์
วันนี้เริ่มเร็วหน่อย
ขอเชิญร่วมบริจาคทรัพย์สมทบทุนจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจ
เพราะเมื่อคืนได้ไม่ถึงแปดสิบแปด
ให้กับโรงพยาบาลนราธิวาสนะครับเดี๋ยว
คืนนี้ขอให้ถึงเถิดนะ
ตรงนี้เป็นตลาดช่วงเย็นถึงประมาณค่ำๆนะ
เพื่อพ่อหลวงของเราที่เราเคารัก
ก็ประมาณสัก
ที่เราเคารพรัก
ถ้า คนน้อยก็จะสามทุ่มหรือสามทุ่มกว่าหรือประมาณ
ปรารถนาให้ท่านอายุยืน
สี่ทุ่มถ้าเกิดคนเยอะไปถึงเที่ยงคืน
ปรารถนาให้พระองค์อายุยืน
ในอดีตคนเยอะมากไปถึงตีหนึ่งอะไรยังมีบางช่วงนะครับ
จึงขอเชื้อเชิญคุณโยมผู้ชายคุณนายผู้หญิงทุกๆท่าน
ถ้าในงานประจำปีบางครั้งก็ เขาก็จะเปลี่ยนจากตรงที่ขายอยู่เนี่ย
หนึ่งพันบาทของโยม
ไปอยู่ด้านทิศเหนือไอ้ตรงนี้ถือว่าเป็นด้านทิศตะวันตกนะครับ
ก็สามารถช่วย
แต่มีร้านค้าร่วมร้อยร้านเต็มไปหมด
รั้วของชาติ
คนนครปฐมรู้กันดีว่ามีตรงนี้
ที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแล
เป็น เป็นร้านอาหารตอนเย็น
ในจังหวัดนราธิวาส
แล้วก็มากินกันประจำอร่อยหลายร้าน
หรือแม้กระทั่งนายชีวิตนายเรือจ้าง
นี่ก็เป็นซุ้มที่บอกบุญ
ครูอาจารย์ที่สอนอยู่
ก็
เจริญพร
นักท่องเที่ยวก็จะมาตรงนี้
อาตมาจำได้
<laughs> จำได้นะครับ ไปออก YouTube ครับหลวงพี่พระอาจารย์
จาก เออ
อธิบายให้นักท่องเที่ยวได้รู้ว่ามีตรงนี้ถ้ามาเจอซุ้มบอกบุญก็มาร่วมบุญ
จาก จาก
ขนาดคุณป้าขายน้ำลำไยขวดยังมาร่วมเลยนะ
ใช่
<laughs> อนุโมท
ขอเชิญนะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ คุณป้า
ร่วมบุญ
สาธุครับ สาธุ
ซื้อเครื่องช่วยหายใจ
เดี๋ยวผมก็มานิดหน่อย
ให้แก่โรงพยาบาลนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส
มีมีมีผู้มาช่วยบุญไม่อยากออกกล้องแต่ก็ออกไปแล้ว
การร่วมบุญนี้ถ้าสับตรงๆก็คือการ ช่วยกัน รวมพลังแห่งความสามัคคีรวมใจกัน
นี่นี่นี่ก็
มาช่วย จังหวัด ที่เขาเดือดร้อนโรงพยาบาลที่เดือดร้อน
ค่าเช่าแต่ละล็อกเนี่ยจากขีดเนี่ย
คุณโยมผู้มีความมั่งมีสีสุขบางคนนั้น
ถึงจุดเนี้ยที่ผมเคยถามร้านค้านะอย่างเงี้ย ถ้าจำไม่ผิดนี่อยู่วันละห้าสิบบาทนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่วัดเขา
ไม่เคยพบเคยเจอเรื่องอย่างนี้
คิดไม่แพงนะครับ
ช่วงนั้น ก็อยากจะทำไม่รู้จะทำยังไง
อันนี้ก็ร้านบะหมี่กวางตุ้งนะ ก็อร่อยสำหรับคนนครปฐม
ต้องไปที่โรงพยาบาลปรากฏโรงพยาบาลก็มีอยู่แล้ว
มาถึงก็จด
แต่เขาก็รับไว้
จดรายการใส่
ยิ่งเป็นโรงพยาบาลในจังหวัดต่างๆที่ไม่ใช่ภาคใต้แบบนี้
เขียนว่าทานที่นี่หรือกลับบ้านเขียนในใบนั้น ในกระดาษแล้วก็ส่งให้คนขาย
มี
นะครับจดทุกครั้ง
แต่จังหวัดนราธิวาส กว่าจะมีผู้บริจาคไปถึง
อร่อย
ยากเย็นแสนเข็ญ ขนาดประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้
ร้านนี้เพื่อนผมตอนสมัยมัธยมพามาทานตอนแรกว่าอร่อยมากเลย
เมื่อคืนขอแปดสิบแปดชื่อ
โชคร้านนี้อร่อยมากผมก็ตอนแรกก็ไปทานร้านอื่นนะ
ได้ห้าสิบกว่าชื่อ ก็สุดยอดแล้ว
ร้านจอนยาวร้านอะไร พอพอเพื่อนก็พามาเลี้ยงครั้งนี้ก็เอออร่อยจริงๆ
นะ ฉะนั้นเนี่ยคุณโยมผู้ชายคุณโยมผู้หญิงทุกๆท่าน
ก็มีคนก็ติดใจมาซื้อกันเยอะครับ ถ้ามาดึกๆนี่อดเกี๊ยวจะหมดจะอดทานนะ
เปิดจิตเปิดใจของโยมสักนิดหนึ่ง
ให้ดูที่เขาทำนะ
มาร่วมด้วยช่วยกันเถิดนะ มาจองเป็นเจ้าภาพร่วมกันคุณโยม
คนนครปฐมนี่ชอบมากหมูอะไรเขาสับ สับอร่อยดี
โยมมีโอกาสพบประสบเจอแล้ว
ครับอันนี้ช่วงบุญวุ่นนี้ก็
แวะมาร่วมด้วยช่วยกัน
ไม่อยากจะไปสัมภาษณ์เขาเท่าไหร่
มาจองเป็นเจ้าภาพสักน้อยหนึ่ง
นะครับเนี่ยคนหนึ่งก็ซื้อกลับบ้าน
ใคร หนอใครหนอ นโยมท่านใดหนอที่จะเริ่มเป็นท่านแรก เป็นประธาน
ชื่อร้านบะหมี่เกี๊ยวกวางตุ้ง
เป็นผู้นำ
บะหมี่เกี๊ยวกวางตุ้งนะเป็นรถคันเล็กๆก็
ในการแจ้งชื่อประจักษ์ทุกแห่งหน
วันนี้ผมก็มาซื้อสองถุงเดี๋ยวไปรับประทานเดี๋ยวพาทัวร์นิดนึง
ว่าชาวจังหวัดนราธิวาส ได้คุณโยมหนึ่งชื่อนามสกุล
อันนี้ก็จะเป็นเป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะที่แบบอันนี้เครื่องปรุง
หนึ่งพันบาทซื้อเครื่องช่วยหายใจหนึ่งชื่อ
ที่คนมาชิมกัน
แต่โยมบอกฉันจะทำห้าชื่อได้ไหมได้หรือหนึ่งร้อยบาทได้ไหมได้เลยคุณโยม
ที่นี่อร่อยหมูแดงอร่อยนะ เกี๊ยวอร่อยหมูสับอร่อย
ห้าบาทก็ได้หนึ่งบาทก็ได้
คนนครปฐมรู้ดี
ดีกว่าเก็บไว้ก้นกระเป๋าแล้วหล่นหาย
ป้าอยู่ร้านนี้มาช่วยร้านนี้ นานยังครับ
ไม่นานแล้วจ้ะ
อ๋อเพิ่งมาไม่นานเป็นไงบ้างลูกค้าเยอะไหม
แต่เมื่อรวมกันตรงนี้
ดีจ้ะ
ลูกค้าประจำ
หนึ่งบาทหนึ่งร้อยท่าน
ถ้าเกิดใครมานะแบบ อยากกินเกี๊ยวนะต้องมาเร็วๆนะ
ร้อยท่านก็ได้หนึ่งพัน
พอสักสองทุ่มอะหมดแล้ว
ขออนุโมทนาด้วย
จ้ะ
เพราะว่าผมมาแล้วหมดประจำแล้ว
ขอเชื้อเชิญนะ
ก็จะ อารมณ์ค้าง <laughs> คุณยายแกมาช่วยนะ นะครับ ทำกันแบบวุ่นไปหมดเลยนะครับ สำหรับร้านนี้นะก็คือกรุณาจดรายการอาหาร ในกระดาษหน้าร้านอย่าลืมมาถึงถ้ามาถามเขาบอกให้จดลงในกระดาษด้วยนะครับ แล้วก็จะทานที่นี่หรือกลับบ้านหรือเขียนว่า
ขอเชื้อเชิญนะ
ทานที่นี่หรือใส่ห่อ
ญาติโยมทุกคนทุกท่าน
ถ้าเป็นร้านอื่น
นะเปิดจิตเปิดใจของคุณโยมนิดหนึ่งนะ
ก็บางร้านเขาไม่ต้องเขียนโอ้เขาจำแม่นมาก นะครับ
แต่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันก่อน
อ่า เราจะไปเสิร์ฟตามโต๊ะนี้
เอาราคาน้ำจิตแรงน้ำใจของโยมเป็นคนกำหนด ในการ
นี่ร้านนี้อยู่ในองค์พระปฐมเจดีย์พาไปดูหน้าร้านอีกทีหนึ่ง
เป็นเจ้าภาพซื้อเครื่องช่วยหายใจมอบให้แด่โรงพยาบาลนราธิวาส รวมแนวรั้วของชาติทหารตำรวจรปภชาวมอชาวสวนจนถึงครูอาจารย์
ตอนนี้อยู่อยู่ในงานวันมหาธิราชเจ้าเขามีงานกันอยู่นะตรงนี้นะ
หมอและพยาบาล
ในวันนี้วันที่ห้ามกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
หมอส่วนใหญ่แล้วนั้น จะลงไปถึงนราธิวาส
นี่การซุ้มบอกบุญอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้
ก็ต้องเป็นหมอที่เป็นหมออาสา
ก็ถ้ามาเที่ยวก็มาเดินดูแล้วกันร้านค้าเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอร่อยอร่อยเต็มเลย
หรือเป็นหมอที่ใกล้จบ หรือจบแล้วจำเป็นต้องไปใช้
ถ้าเจอเฮียคนนี้ก็เข้ามาซื้อได้เลย
ใช้หนี้รับ ด้วยการเป็นหมอที่นราธิวาสหรือบางคนตั้งใจที่จะลงไปรักษา ก็คือหมออาสา
ให้ดูการทำนิดนึง
ถ้าหมอธรรมดาแล้วยากเหลือเกินที่จะลงไป
อันนี้เกี๊ยวครับเกี๊ยวน้ำ มีเกี๊ยวต้มยำเกี๊ยวน้ำบะหมี่
เพราะอะไร ทุกคนย่อมรักชีวิตของตัว
กวางตุ้ง ผักกวางตุ้ง
แต่การที่อยู่ที่นั่น อยู่ที่นราธิวาส ก็เปรียบเหมือนได้เป็นผู้เสียสละเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน
บะหมี่เกี๊ยวกวางตุ้ง
และโยมที่อยู่ทางนี้ ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน
ไม่มีน้ำ
เท่ากับร่วมด้วยช่วยกัน ส่งพลังใจไปให้ ให้เขามีแรงมีใจสู้ ในการนี้ โยมบริจาคเท่าไหร่ก็ได้
กวางตุ้งนี่คือผักกวางตุ้งใช่ไหมครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน
อ่าโอเคไปออก YouTube ทั่วประเทศครับขออนุญาต
ขอเชื้อเชิญนะ โยมบอกว่าโอ้ฉันทำแล
ถ่ายเสร็จไปข้อขออนุญาตภายหลัง
ว ทำแล้วก็ทำใหม่ได้
<laughs> นี่นะวันนี้ผมก็มาซื้อสองถุงนะครับเกี๊ยวแห้งชื่อเฮียพงนะครับ
ถ้าหากคุณโยมมีกำลังพอแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่า
บะหมี่เกี๊ยวกวางตุ้งคือผักกวางตุ้งนะ
หลายร้อยครอบครัว
อร่อยมากนะครับ
มีกำลังพอกัน
ถ้าอยากทานเกี๊ยวต้องมาเร็วๆมาช้าเกินสองทุ่มนี้โดยมากจะอดรับประทานหรืออดกินนะครับ
ที่จะยอมเป็นเจ้าภาพซื้อเครื่องช่วยหายใจหนึ่งพันบาทต่อหนึ่งชื่อ
ก็นี่ ในวัดพระปฐมเจดีย์ครับผม
ชื่อ